เพื่อที่จะให้พี่มากพระโขนงเป็นหนังที่น่ากลัวถูกใจคนดู เหล่าทีมงานและนักแสดงจึงต้องยอมเหนื่อยเป็นพิเศษ
หนังเราเป็นหนังผีเราถ่ายกันถึงเช้าอะไรเงี้ยแล้วก็เราเริ่มตั้งแต่เย็นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องนอนนะครับพี่
ง่วงเหงาหาวนอนกันขนาดนี้ แต่นักแสดงก็มีอาวุธลับพิชิตความง่วง นั่นก็คือ เขาคนนี้
สิวผมใหญ่มากเลย
ระวังระวัง
สวัสดีครับ เหมือนพวกเกย์เล่นกล้องตัวเอง
คนนี้คือไฮไลท์ของซีนนี้เลย
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราถ่ายกันเหนื่อยมากก็คือบนเรือเนี่ยค่ะ4 วันแล้วแบบทุกคนก็อ่อนแรง
นิดเดียวพี่ใกล้แล้ว อ๋อใกล้เลิกแล้วเหรอใกล้เช้าแล้ว เอออีกนิดเดียวใกล้แล้วใกล้เลิกเหรอใกล้อ้วก
ก็มีพี่ฟอยเนี่ยนะคะที่แบบก็มาหาเรื่องตลกเล่าให้ฟังให้ทุกคนในเรือฟัง
และด้วยหน้าที่นี้เองที่ทำให้เขาได้รับตำแหน่งกัปตันไปโดยปริยาย
ระดับน้ำเป็นไงบ้างครับกัปตัน
ตอนนี้ฮะ0 ลิตร
กัปตันชัวร์เปล่าว่าผมเห็นอยู่อ่ะ
อันนี้เป็นเยี่ยวโอ
กัปตันจบสายวิทย์จ้ะ วิทยาศาสตร์แล้วนะตามนี่แหละ
ทำให้เราแบบ happy เพราะว่ามีน้องคนนี้มาช่วยแบบ action ปุ๊บก็จะเล่นแบบ face ขึ้นมา
กัปตันก็อยากร้องเพลง ปล่อยแกดีกว่า
ทุ่มเทเพื่อความฮาของทุกคนขนาดนี้ น้องใหม่เลยอยากขอบคุณสักหน่อย
ก็ขอบคุณมาก ช่วยหนูได้เยอะมากเลยช่วยได้5 นาทีกลับไปหลับต่อ
อ้าวไงงั้นล่ะฮะ
<laughs>